แรกคือ
มาเกรดสี่เจอเกรดสี่เริ่มก่อนชนะ
ใช่น่าจะไม่เห็น
ขัดยังวะ ขัดแล้ว
มันปรับอะไรได้อยู่เนี่ย
แล้วอะไร
ไม่ได้เปิดโปรเลยมั้ง
ให้ผู้เปิดเลยนะ ไปเจออะไรเดี๋ยวมึงเจอตัวโหดว่าโยนให้เยอะมากเลยเนี่ย
เปลี่ยนท่า
ได้
สวยกว่าเดิม
แล้วก็ตีเสร็จจะมีแท็กตรงนี้ใช่ปะ
โอ้สวยเลยเปลี่ยนท่าไป
ตีเสร็จได้อันนี้ได้เนื้อสี่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเงินมั้งผมจำไม่ผิดแต้มใส่แต้มได้
รู้ก่อนเผื่อได้อีตาหนึ่งถ้าจบเลย
แต่นี่คือ
ถ้าได้อีตา
ค่า
โอเคนะ
ในการทำอะไร
ได้ เอาทำไม
ก็สมมติถ้าทำเสร็จอย่างเงี้ยไปหาเสร็จไม่ได้เลย
คู่ที่คู่ ขี่
ก็ไม่ได้เนื้อบวก
ไป
ไป
ก่อน
เดี๋ยวขวานได้เงินบวก
ทิ้ง ไลท์
ทำเหมือนการ์ตูน
ถอด
ลงไปเพื่อล่า
ตัวสอง
แล้วก็เอาทำอาหาร
ทิ้ง
เรากินทุกอย่าง
เชิญจั่ว
แต่เราไม่กินนะที่ไหมมีหมาวะ
ทิ้งบัชชั่น ไลท์เริ่มหลัง จั่ว
แต่แบบ
5,000
ปล่อย
ตัวเนี้ยอันเนี้ยการลงหินจะเป็นการที่สามารถใช้
พีจี
โอ้
ก่อน
โอ้ย
แล้วเราไม่
ตัวปวดค่อย
น้ำมันแหละ
ใช่โอ้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็มเดียว
เรามีพลัง
ทิ้ง
เพราะมันเหมือนไม่ได้
ไลท์
หมายถึงว่าไอ้เนี้ยมัน
ขึ้น
ไม่ได้แจกพวกนี้ไง
หมายถึงว่ามันฆ่าเราได้หรอ
ไม่ได้ ก็คือเราสู้กันเอง
ได้สู้ได้สู้เลย
ใช่
แวน
เก็บพลัง
ครับเลย
คิดว่ามันดีไม่ได้
ดอพลัง
เดี๋ยว
ดอพลัง
ตีพวกมันตีกลับเลยตีพวกตีกลับสู้ไม่ได้เดี๋ยวมังกร
ผ่าน
ตาย
เป็นจั่ว
เกิดที่ทำไงอ่ะ
ทิ้งคี
ไม่มีเมื่อไหร่ไม่นี่ดิโอ้ยเหี้ย
ไรรู้ สกิล
ตั้ง
ชอสามสองใบสเปรย์หัวกอง
ออเดอร์
แล้วไงก็ตายที่หมด
<laughs>
ตายที่ผิดคนมาตลาด
เอ้ยทำไม
เข้าบอสไม่ได้
รู้ว่าไม่ได้เล่นนาน
เนี่ยเรา
เอาเบอร์
แปลพวกการสำรวจก็แค่แบบพอใช้การสำรวจ
เกียร์สามผ่าน
เขียน
ก็สมมติถ้าสำรวจได้ครบ100%
ก็เลย
เก็บ
ทิ้ง
ใครไปถึง
ไลท์
แล้วมีแต้มเยอะๆใช่ไหม
เมดอเรีย
นั่นตอนเสร็จแล้วว่า
อืม
แล้วก็มีพวกการเหตุการณ์ การเหตุการณ์ถ้าตรวจได้จะต้องใช้เลย
โม่ โม่ติด
แต่
ออเดอร์
ประมาณนั้นแต่ถ้าตรวจได้มือแรก
ก็ลงดอกสิครับเราเนี่ย
อ่ะโซบาส คอหัวกะโหลก
จะไม่ได้เหตุการณ์
อย่างน้อยทิกเกอร์ก็ไม่ไป
ในมือแรก มือแรกจะตรวจ 5ใบ
แรกไม่มีเหตุการณ์ก่อนอย่างน้อยทิกเกอร์ก็
อย่างน้อย
มือแรกไม่มีเหตุการณ์ตรวจ5ใบมี
ไม่ไป
แต่ไม่มีเวฟ
เหตุการณ์นี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับมา
เหตุการณ์
ใช่
อันนี้20,000อ่ะ13ก่อน
อะไรนี่
แล้วก็ไม่มีใบนี้บอกว่าใครที่ตีมอนเสร็จคนแรกนะจะได้ไป
อ๋อ เข้ามาปล่อยเลย
แต้มพลังโจมตีจะบวก2คน
ไม่ออก
ไอ้ดาบเหี้ยนี่เองไอ้ดาบมาเลย
พีจี
มันจะเป็นแบบว่าไอ้ใบเนี้ยมันจะวนกันสมมติใครตีมอนเสร็จปุ๊บมัน
ไม่หยุด ตีท้ายหลังได้
จะวนกัน
บวก5,000ด้วย
คนที่
15
สองปีนะเดี๋ยวแจก
ไม่คนที่ตีมอนเสร็จสมมติที่ตีปุ๊บทำอาหาร
อ๋อ
25
เสร็จปุ๊บ
20,000
ได้ไปนี้คนนี้ไอ้บอลไอ้บิ๊ก
ปล่อย
ตีตายใบมันก็ยัง
ผ่าน
ฟอน
ตายปุ๊บปุ๊บ
ใช่ใช่
เนี่ย รอบนี้เราตัวนี้ตาย ก็เป็นของเรารอบหน้าคนนี้เขาตีตายก่อนเป็นของ
ใช่ใช่ ก็คือถ้าใครมีเป็นพลังโจมตีมันจะบวกใจที่สามตัวเขาต้องวิ่งไปวิ่งมา
ทิ้งใครเนี่ย ทิ้งพอซัส
ตัวละครนี่คือไงแก
ตัวละครมันจะ
อะไร
โชว์สามสามใบตัวหนึ่ง
เลือกที่ว่าจะเล่นตีตัวตีไหน
เล่นที่
เดี๋ยวผมแยกตัวกันหรือว่าจะเล่นแบบดับ
ได้
คอเด่นไหม
ถ้าดับคือสับ
แจก
ก็ต้องขอ
แจกแล้วก็บนขวาเลือกคนละ
บัสสอง
แล้วแจก
หนึ่งตัวไปเรื่อย
ตัวหนึ่ง
ได้หมดได้หมด แล้วก็ด่า
ดาวก็ได้ถ้างั้น
ถ้าดับเจอแต่ไอ้พวก
พอ
เดี๋ยว
พลังน้อยก็กลัวที่หายเลย
ใส่ซับเลย ต้อง
ซับสี่คนเนี่ย
อธิบายก่อนมันจะมีพวกตัวนี้มันจะเป็นเวท
โอ้ ย เนี่ย
อันนี้ถ้าใช้เวท
ตัวสองไว้
โลกเป็นโอ้โหเป็นเหี้ยแหละ
ใช่
จำดู
ตีแล้วบอก
ถ้าใช้เวทปุ๊บ
ซับพาราเล
มันจะปล่อยเต๋า ต้องปล่อยเต๋าออกมาเป็นพลังเวทตีมอน
ตอนนี้เรา
ใช่ใช่ใช่
ไอ้สองในดีนี่คืออะไร
สองวีคือเต่าสองลูกหนึ่งวีคือเต่าลูกหนึ่ง
สองโลก
เซตเดอร์
นี่เนี่ยแล้วนี่คือค่าอะไรวะ
ทิ้งมาชั่น
ถ้ามันเป็นหนึ่งแล้วคนเนี้ย
เจะสามวุฒ
เทียบสับมันได้
ลูกเวทเป็นปูใจเวทหนึ่ง
ดีนะ
ใช่ใจเวทหนึ่ง
นี่คืออะไรเงิน
ทำให้เป็นปูเงินเป็นตอนเริ่มเกม
บอกว่า
คนนอนอยู่ถ้าใจเวทเป็นปูมันก็จะลงจากตัว
ไว้นี่ก่อน
อยู่ ตีต่อได้เหรอ
สบาร์เลส
ต่อไม่ได้เป็ด
เปิดสาม
เปิดสาม
ใช้ปืนทีเลย
เปิดสาม
สเปนหนึ่งว่ะ
ของแค่สาม
เอาดีโค้
แล้วก็จะมีพวกยูโรฟอร์
เป็นตัวไม่เป็นตัวไม่น่าสเปน
เสา
เป็นตัวที่ไม่น่าสเปรย์เลย
นี่เหรียญใต้ใช่ไหม
หนึ่งลูกเต๋าแต่
ใช่ใช่เองได้
โอ้ยเฮีย
บวกสี่
มันเลือกได้
วันแรกที่เป็นตัวโจมตีแปดเพราะมันบวก
บัฟ แล้วก็ถ้าเป็นคนนี้ก็จะมีทำอาหารบวกสอง
ไปเลยอ๋อโอเค
ทำอาหารก็ปล่อยเต่า
แล้วเรา
35
จะได้ตัว
ให้ป้องกันเป็นแม็กชิป
ฮะ
เราได้ตัวหนึ่งตัวตัวละตัว
15
ตัวละครหนึ่งตัว
ส่งได้
คนละห้าตัว ใช่ใช่ใช่
งั้นแปลว่า
เกียร์สาม
รู้ได้
ดอ
ตัวได้ไหม
พลังให้
ตัวคือเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนระหว่างคน
พอซัดสกิลทิ้งมาหนึ่ง
ซ้ายแล้ว ว่า
ไม่สมมติ
ดูขึ้นมาปัดหมื่น
ถ้าเราเล่น
เดี๋ยวตัวนี้ชื่อ
สมมติ พี่จะตีคนนี้12
สองกัน
พี่เลือกคนนี้หนึ่งคน
20 30
คนนี้หนึ่งคน แล้วคนนี้หนึ่งคน
ถ้าเดิน
ปล่อย
แล้วก็มาตี เอาตรงนี้มารวมกันไปตัดเราคนละมันจะ
ถ้าตียังไม่ได้
ผ่าน
ถ้าตียังไม่ได้ก็ต้องตีใหม่รอบ
แล้วไอ้ตัวนี้
Magnolia
ได้
สกิลเขาจะ สามารถคอจากโซได้หนึ่งใบ
คือมันมีหน้า
จังหวะนี้ก็คอไปเลย
เราตีได้
ใช่ใช่ แล้วแต่ละตัวมันจะมี
บัสหนึ่งบอสาม
อย่างคือ
คือใช้แต่ตัว
ใช่ใช่
เรา
หนึ่งสอง
ได้
สามโอ้โหไม่น่าโมด
เนี่ยทำอาหาร
แต่ถ้าวุ้แปด ตัวละครไม่สามารถแปดได้
สเปซสองตัว
สามสาม
แปดหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ
สเปซเอลเดอร์ ครับ พี่หมี
เนี่ยเดี๋ยว
หมี
พี่ก็อยากรู้ว่า5ตัว
สับตำแหน่ง
เปลี่ยนได้หรือเปล่า
คงเข้าอยู่แล้ว
ทำไม
บอก2,000ด้วยถ้าเราเป็น15
สมมติเพราะในการ์ตูน
13แม่ง
บางคนมันเอาแวน
กำเลย
เอาแวนมาเปลี่ยน
เอ็มไป2ตัว
ไม่ไหวแล้วดูก่อนไอ้คนสอง
ฮิว
ขอ
พลังแวน
ไอ้เหี้ยได้ฮิว เงียบไปทีนี้
แก่กันแล้วไปเปลี่ยนดีกว่า จ้าใส่แม่งเลย
นี่15 20,000ไม่เข้า ทั้งนั้น แม่ตอกชิกหยุดเลย เบาเลย ตีข้าง
เกิดเอา
ตีข้าง
เอาดาบจะเป็น
ที่เลือกตัวละครหนึ่งตัวจากที่มีทั้งหมดแล้วก็ส่งให้
ตีข้าง
เลือกตัวครบ5ตัว
ก็คือ5ตัว
ไม่หมายถึงว่าดาวอ่ะ
ผ่าน
ตัวจากที่แจก
อ๋อรู้แล้วนะอ๋อแจก
แม่ตกฮิว
เรื่องอะไรคนคือจะครบ5ตัวใช่ไหม
เชิญจั่ว
อ๋อมีหน้านึกว่าแจกแล้วเรียกไม่ได้ อ๋อโอเคนะมันก็ต้อง
อะไรมาช่างครับ
เรื่องทำแบบเรื่องของ
เรื่องหนึ่งแล้วก็ของ
เลือกหนึ่งแล้วก็ที่เหลือโยนให้คนข้างๆจังหวะครบ5ตัว
ร้อยตัวที่เลส
สบาร์เลสเปิด3
แปด 3 9เปิดเป็นเปิดแค่ตัว ในการลงทุนห้า เวลาไปแข่ง
แหมถ้าไม่ตกทิ้งเมื่อกี้นะโดนเยอะเลย
ไม่กดเทค
ตีแล้วบอก
แม่ผมถามที่ ตอนนี้ เขาไม่
รวมทั้งหมด
โอ้สองเดือนได้เนี่ยสามเป็นเนี่ย38,000มือหนักไม่ได้
ตีแล้ว
เด็กเด็กเยอะมาก
38
ปาดเลย ชี้พลังเวท
15 15กับ7 32
ขอ10,000
เดี๋ยวเลส ต้องเลส
เข้า ฮิวพลังแวน
คุณต้องมารู้ที่อะไรวะที่อะไร
มาชั่นออก
เป็นกันบอล
15
15
ที่33 38
แต่ว่ามันมีประโยชน์ตั้งแต่
โอเวอร์ แล้วก็3ได้
แล้วก็
3ได้ยังไม่เข้าอยู่ดีด้วย
เริ่มก่อนจะเป็นก่อนได้
โล
แล้ววนมา
คี
คนเจอดีก็ได้
ชี้ให้ใคร
ให้นี่หมดเลยแล้วก็คิว
เจอเหตุการณ์
โซบัส
เจอการ
ลุกเกตสามทั้งหมด
ถ้าเจอเหตุการณ์ให้เปลี่ยน ก็
38 58 2คี
ใช่มันจะเห็นเหตุถ้าเจอเหตุการณ์ให้ ตัวมันเหี้ยอะไรที่
อืม
อันนี้52
ทีเดียว
ทีเดียว
ปล่อย
นี่เลี้ยงดูเนี่ย
ผ่านนะ
เดียวกัน5ใบเลย
การไปเดียวกัน
ไลท์สกิล
ไม่เด็ก
คอเมก
เราต้องเขาเห็นว่าจะแจกแปดตามวันนี้
คอเมกมาเนี่ย
พวกทรัพยากร
มานี่เหรอ
ไอ้เหี้ยกูรู้เลยอ่ะนี่โอ้ยโอ้ยสัตว์ไม่ด้วย
แถวหลัง
โอ้ยสอง
จะได้ข่าว
สอง
เหี้ย
ตอนเจอแจกกัน
โอเคมีไม่ต้องเรียนในบอร์ดได้อยู่
ไอ้เหี้ยเตะจริงเปล่า
ตีละ18แวน
18
ไม่กันใช่นะ มันสามารถเรียกการใส่สลักได้ด้วยคุณดู โอเค13 13ก็ผิด
สองได้
ทำได้นะเดี๋ยวเวอร์
สองได้โอ้ย
ออแวน ออแวน
ที่ยังบ้านไหนตัวอากาศ
แตกมา
ตัวละ5แล้วอ๋อ ปากเป็น5 25ปากเป็น5,000 30นี่เลย
กูโมคิดตอนท้าย